ข้าวเช้านำแม่หมอนเด้อกินข้าวอยู่เฮือนนางหล่าเด้อ หนึ่งหน่อข่า ลวกผักกะหล่ำผักกวางตุ้ง แล้วมะเขือแล้วก็แจ่วปลาแดก แจ่วแมงดาเด้อพี่น้องเด้อนี่แจ่วแมงดาใส่หวาย นี่ก็แกงปลาทู มามามากินนำกัน
เห็นแมงวันบิน
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ไปที่ห่างก็ทุกคนเด้อที่เขาตอนเช้ากันเด้อ
ข้าวเช้านำกันเด้อ FC ทางลาวทางไทยต่างประเทศมาเด้อ แกงแมงดาใส่หวายแกงปลาทูหนึ่งหนอคา ลวกผักมาเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อนๆทางเมืองนอกเพื่อนทางเมืองไทยกินกันเด้อ
สบายดีพี่น้องกินข้าวตอนเช้านำกันเด้อ
ลูกหลานทางเมืองนอกลูกหลานทางเมืองไทยมามากินกันข้าวเช้า
ปลาทูกัน ปลาทูน้อย
กินข้าวสวยหมอเช้าแล้ว9 โมง <laughs> นอน ตื่นสวยพี่น้องเอ้ยมันร้อนนอนดึก ก็เลยนอนตื่นสวย มาเด้อเล็กซารี่แม็กกี้คิมถามเกิดเวลาเด้อ <coughs> ไปซ้อน <coughs> เป้า มาเด้อมาเด้อ ขอน้องเด้อ
แซ่บค่ะ
เรื่องนี้คือแบบคนที่ตกเนาะมัน ตี 3อะ ลมแห้งนะ
คือน้ำคน
มันคือซื่อๆแล้วผลน่ะ มาตก เด้อนุชขอนแม่เด้อนุชเอ้ย
ใส่เห็ดดอกเดียว แกง ใส่กันเลย
ทางของท่านประเทศเปิดมา
อย่าง
แล้วก็ไปเอาใหญ่พวกเลย ไปหาอย่างนี้บ่เห็น
ผมก็ว่าแต่เห็ดปวกน้ำพร้อมเห็ดเพาะพร้อม
เขาโหมันออก กับโห
ก็ผมเคยเอาอะ
หาทางไปซื่อ
แม่
มันก็ออกหมอนมันจะออก
อืม
มันจะออกไกล มันเขตแถวหน้าผู้อื่นบ่
ถ้าออกแต่สุดเนี่ย ออกแต่สุดนี่ต้องพ่อได้ปวง <laughs> ชุดนี้เราว่าโบะ
มันเคยเอาอยู่หมองได้แล้วก้าวว่าเดือนนี้เฮ็ดนี่มันออกอยู่หมองนี่เราจื้อไปนั่น จังได้
บางทีมันก็บ่ออก
นี่จอกเฮ็ดออกไปเลย แต่ดึก
มาทำเนาะอ่ะ แม่กันแท้
แต่มาเป็นกระตา มันจื้อมันเฮ็ดออก
เออแต่มุมเฮ็ดอันเนี้ย
มันเป็นหูแล้วมองไม่ไปหูแบบนี้ค่ะ มันสิสลับไปจ้ะ มันเป็นหูมองเฮ็ดพวกออกเป็นหูแต่เฮ็ดมุมนี่ไปพยายามเฮ็ดมุมไปกินแซ่วๆงัดชื่อ
ไอ้ปวกเนี้ยมันนั้นออกมา แต่ก็แม่งไพ่ แต่วัวหน้าบอก พ่อแล้ว
ออกได้โพนว่าเห็ดปวกงาน ออกในโพนในดงเห็ดปวกตัวนี้นะมันออก
เขาไม่ได้ขับลง กินคนแต่
เห็ดปวกออกดงงาม
เนี่ยเราเอาผมคอเดินไปเป็น ไปเป็นกันซ้ำวัน
มันแบบนั้น
เออเนี่ยผมก็เราต่างกัน
เออ
แบบมันที่ออก เนี่ยเป็นของแค่ไปกัน ไม่ได้เราไปหา
เดี๋ยวไปเฮือนชีเราก็ออกไปเอาคนเอาไม้ มันแห้งเนาะมันยังเงืดมันจะออกได้ไหม
อ๋อมันออก
ปล่อยปวดเราเดียววัน
มันแห้ง มันแห้ง
ออกกระตัว หนทางไปแปะนอนดินให้มันแข็ง มันแห้ง
มีแกงปลาทูเทวดาหน่อยเนาะ
มันก็ขายบ้านใน ดอกอยู่บ้านนึงถุงย่างน้อยๆนั้น50,000เนาะ กำลังหิว
แพงเห็ดนะแพงเห็ดปวกแพงกินไม่ได้ดอกงามนี่
เราบ่เคยเห็น
เราเห็นอยู่ตลาดนะป้าตัว
โลละแสนหมดแล้ว
มันไปเฮ็ดเพาะซื่อๆ
เห็ดเพาะเห็ดปวก แพงไหม เห็ดปวกก็โลละแสน เห็ดเพาะก็โลละแสน
ใส่ปวงใหญ่เนี่ย นับดอกเดียวแล้วบุกเกิน10ดอกไปดอกแล้ว หมดแล้วโล
มันกินก็ยากดอกมันบ่อิ่มเนาะมันน้อยเดียวนึง
ยินยินยังเฮ็ด
ใช่ไหม อืม
คือเฮ็ดโลแซ่บเนี่ย คือสิ่งที่ว่ามันกินสิกรรมตอนเสียวะ
ตีนเนี่ยมันยาว ปีกายเอาละแถวก็ไม่บ้าน ได้สี่กระซ้ำ สี่กระซ้ำนี่ใหญ่เลย
มันเอาไปแล้ว
แถวหน้าแล้วมันคนเห็ดปวกออกมันคนหมอกคนใหม่
แล้วก็มันก็ต้องออกก่อนนี่หมดอยู่
แล้วก็ ทำไข่
ปกติมันออกแล้วเนาะ
อืม
มันยังขนาดออก
เลาะเบิ่ง แล้วเข้มหัวก็ทำไข่
ยามไปปวกเนี่ยมีอยู่แต่ก็แมงไผ่แหละเห็ดปวกขาวเห็ดปวกดำกินเห็ดปวกขาวจนดอยน้อยก็
อืม อืม แล้วเขาเห็ดปวกจิก
เห็ดปวกใหญ่อยู่นั่น แต่ว่าไปเลาะ บุญหน้า ยังมันไปออกกันเลย แต่ซ้ำมันออกเห็น แถวนั้นพ่อนะ ตรงเห็นหน้าหอยก็เอาน้ำวัวแล้วก็แมงไผ่ หอยคนเอายังมีแต่ว่าแถวนี้คนมีเห็น
มันไม่ออก มัน หน้ามัน จะยืนกว่า มันมาเรื่องใกล้เอาอยู่ ในกลุ่มมันไป
มีคนเห็ดอยู่ว่าน่าจะยืน
ยังเอาไปจนละ
ใครเห็ดนี่ล่ะ มีใครเห็ดสิ
มันเอาหัวหน้าเขาค่ะมันจะเปาะแบบ
มากันยืนมากระทอน
เนี่ยเราเคยบ่ห้อยนี่ เห็น2 ปีแล้วนะ
ใครเห็ด
เราเคยบ่ห้อยเนี่ย
อืม
กินแซ่บ มันบอก
เห็ดเพาะได้นี่บ่มีดอก โอ้โห
เออก็เลยมาละแล้วเราบอกว่า เลยก็ ยายกลมอยู่
มันแหละก็ไล่มามืออื่นมาแล้ว
อยากกินแกงเห็ดเพาะนะอยากเห็ดเพาะ
อยู่โคกอ่ะ
เหมือนกิน แจ่ว
หนึ่งงำกรอบกรอบที่เพาะหนังแกงมะนาว
อืมอย่าไปโคก มันจะได้โคกแค่ได้หา ลงไปทางไหน
ลงมากิน
แล้วโคกพวกเอาไว้ทางนี้แหละ
น้องไปจะเกลือเอ้ย
ตัดนั่นแหละไปซื้อนี่ก็จอมแจ้งเขาบุซีแล้ว
มันฝากคุณก็บอก
เอาง่ายจริง
เออ ทอดแล้ว
มึงดอกกระเจียว
ไปซื้อนี่นั่นน่ะจอมแจ้งเขาสีหน้าไส้นะ
น่ารักแบบเอาไปดอก
ออกหน้าถุงใหญ่อยู่แล้วเห็ดเพาะนะ
อืม
โขกหน้าถุงใหญ่ หาเห็ดเพาะนะ เห็ดเพาะเห็ดทานเห็ดดินหน้าถุงใหญ่
เฮ็ดทานอยู่ดินดงดินดงเนาะ
อืม
มันไปเบิ่งเนาะ
อยู่ป่าย่างเฮ็ดผ่านเนี่ย
อืมเราลงไปเบิ่งไปบ่
อะไร
มันไปบ่ไปตอนนี้จักโมงแหละไปบ่
อยู่ไหน
ไปจากดินดงแหละไปทางไปดงบ่ ไปบ่แหละหาดอกคนเฮ็ด
เฮ็ดน้ำหมากเฮ็ด
มันลงแคมเลย
ไปทางไหนลงไปเลยบ่
เฮ็ดน้ำหมอกอืม
ลงไปเลยบ่
อืม ไปเนาะ
ไป
อืม
หมากเฮ็ดไข่แล้วอยู่ดงเนี่ย หลายเฮ็ดด้วยนะก่อนลง
แล้วกินแจ่วเฮ็ดไข่เหรอ
เห็ดไข่เขาดง
ใส่กับมะเขือ
เฮ็ดไข่ละโงก
เห็ดงงยังออกมันออกเห็ดเพาะเดี๋ยวเห็ดดิน
ทานเนาะ
เห็ดหนางงัว
อืม
เฮ็ดน้ำหมาก
มันจะกินเฮ็ดข้าวกำแม่เอ้ย
เห็ดลำหมาก
แซ่บ เฮ็ดข้าวกำค่ะ
น่าใช่ไหมหอดแล้ว
เอาคลิปนี้ก็มีหมอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ส่องน้องน้องพี่ยายหมอนเด้อพี่น้องเด้อ บาย
บาย